รู้ยังปีนี้HUAWEIก็ไปคอมมาร์ทนะจ๊ะ ครั้งแรกกับHUAWEIที่ไปร่วมงานคอมมาร์ทไทยแลนด์รอบนี้ขนโน้ตบุ๊กคุณภาพสูงและแท็บเล็ตสำหรับการใช้งานในยุคใหม่แบบนี้ไปเต็มพิกัดเลยโปรโมชั่นมีอะไรบ้างนะดูจะมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ดูกันนิดหน่อยละกันเนาะเป็นการโหมโรงสำหรับแท็บเล็ตนะคะก็จะเป็น MatePad T นั่นเองตัวนี้เนี่ยราคา สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะเป็นรุ่น สี่จี นะรับฟรีของสมนาคุณมูลค่ารวมกันกว่า หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนั่นเอง MatePad Pro ตัวนี้ดังมากนะคะเป็นรุ่น ห้าจี สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองรับฟรีของสมนาคุณมูลค่ารวมกันกว่า หนึ่งหมื่นสามร้อยสิบ บาท MatePad Pro รุ่น สี่จี นะคะแล้วก็ Wi-Fi ราคาดีที่สุดที่เราซื้อได้คือ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทรับฟรีของสมนาคุณมูลค่า เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบ บาทและ MatePad รุ่น Wi-Fi เฉยๆนะคะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทรับฟรีไปเลยของสมนาคุณมูลค่ารวมกันกว่า สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนอกจากแท็บเล็ตแล้วนะคะยุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่ทุกคนต้องทำงานจากทุกๆที่HUAWEIเองก็ได้ขนโน้ตบุ๊กราคาดีไปในงานด้วยโปรโมชั่นจะมีอะไรมาโหมโรงกันหน่อย MateBook ดี สิบห้า นะคะราคาพิเศษเฉพาะในงานนะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแล้วก็มีรุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกนะคะตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทใช้ ซี พี ยู ของ Ryzen ด้วยนะใครเป็นแฟน Ryzen ตรงนี้ไปหาได้เลยราคาดีๆแถมรับฟรีของสมนาคุณเพิ่มอีกมูลค่ารวมกันกว่า สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ MateBook ดี สิบสี่ นะคะตัวนี้เริ่มต้นที่ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับ ซี พี ยู อย่าง Intel นะคะตัวนี้ แรม สิบหก แล้วก็เป็นตัวของ เอ เอ็ม ดี Ryzen นะคะตัวนี้ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะแล้วก็รับฟรีของสมนาคุณมูลค่ารวมกันกว่า สี่พันเจ็ดสิบ บาทเลย MateBook X Pro นะคะราคา ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทตัวนี้หนึ่งเทราไบต์นะคะ แรม สิบหก และที่สำคัญเลยรับของสมนาคุณเมื่อคุณซื้อมูลค่ารวมกันกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่สิบ บาท สี่ วันเท่านั้นนะคะสำหรับงานคอมมาร์ท ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะที่ไบเทคบางนา สี่ วันเท่านั้นบูธ อี เอช เก้าแปดถึงเก้าเก้า สองบูธนี้เท่านั้นจำชื่อไว้ให้มั่นก็ใครที่สนใจนะคะก็สามารถไปเล่นโน้ตบุ๊กแล้วก็แท็บเล็ตของทางHUAWEIได้เลยนะคะถูกใจก็อุดหนุนกันกลับบ้านไปคนละเครื่องสองเครื่องนะคะแล้วพบกันในงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะบ๊ายบายไปอุดหนุนHUAWEIด้วย